คะ สระอาสระอาลากอะไร สระอาลากข้างเด็กๆมีพยัญชนะคนละหนึ่งตัวใช่ไหมเด็กๆนั่งลงก่อนครูจะให้อ่านกันทีละคนเลยสระอาวิเศษมาต่อท้ายน้องถือ ตอนนี้น้องได้ตัวอะไรคะ สออะไร สอฤาษีสอฤาษีออกเสียงเป็น สอสอเจอสระอาสออา สอ สออา เพื่อนๆช่วยหน่อยสออาอะไร น้องอ่านเอง สออาสา โอเคไม่เป็นไรฝึกครั้งแรกนะต่อไปคนต่อไปตัวน้องได้ตัวอะไรคะ พอ อะไร พอพานเจอสระอาพออา พออาพาโอเคใช้ได้ต่อไป ตอนนี้ได้ตัวอะไรคะ สอเสือเจอสระ อาอ่านว่าอะไร สอ สออา สออาอะไร สออาอะไร ทุกคนสออาอะไรลูก สออาสาฝึกไปฝึกไป คนนี้มาได้ตัวอะไรลูกออ่างเจอสระอาอ่านว่า อ อาอาเก่งมากเลยใช้ได้ใช้ได้ คนต่อไปอันนี้อะไรคะ บอใบไม้สระอาอ่านว่า บออาบาเก่งมากถูกต้องมา อันนี้ไว้ข้างหลังน้องหันหน้ามาหานี่ น้องถือไว้ น้องได้ตัวอะไรทุกคนเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ อ่านว่าอะไรลูกลอลิงน้องถือเบอร์นี้ ถ้าอีกมือนึงถืออันนี้ลอลิงสระอาอ่านว่า ลออาลาเก่งมากเลย ต่อมาต่อมา อันนี้อะไรคะชอช้างสระอาอ่านว่าชออาชาเก่งมาก โอเคโอเค ต่อสิ ตัวนี้อะไรคะ ทออะไร ทอทหารแล้วก็สระอะไร สระอาอ่านว่าอะไรลูก ทออา ทออาอะไรเพื่อนๆทออาทา น้องต้องพยายามนะทออาทา เวลาเรียนวิชาอะไรก็ต้องใจเรียนวิชานั้นนะเข้าใจไหม มา ต่อมาอ่ะ เอาที่เหลือฟังเพื่อนลูกเข้าที่อันนี้อะไรคะ ฝอ อาฝาถูกต้องคนต่อไปอ่ะ นาชาถือดีๆ อันนี้ทอพุทธเท่าใช่ไหม อ่ะทอพุทธเท่าเจอสระอาอ่านว่า ทอ อ่ะอ่านนี้ทออะไรลูก ทออา ทออาทาน้องเสียงดังๆหน่อยนะ ต่อมา น้องถือนี่อ่ะ มา อ่านตัวอะไรลูกที่น้องได้ วอแหวนสระอาอ่านว่า วออา เก่งมากวออาวาใช้ได้อ้าวเบนเทน อันนั้นถือมือนี้ก่อนน้องถือมือนี้ก่อน มา ได้ตัวอะไรคะ
ได้ โต
ถอถุงสระอาอ่านว่า ถอ ถออา ถออาอะไรลูก เก่งมากถออาถา มาน้องเอาอีกมือหนึ่งมาไว้ฝั่งนี้ค่ะ ถืออย่างนี้ทอนี่ทออะไรเนี่ย ทอนางมนโททอนางมนโทออกเสียงทอทอเจอสระอาทออะไร ทออา ไม่ได้ยินเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพูดเบาๆใช่ไหมทออาอะไร ทออาอะไรช่วยกันหน่อยเนอะ น้องพูดเองนี่ทอ ทออาทออาทา เวลาเราปิดแมสแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ยินกันเลยเนาะ อ่ะถือเลยพอสำเภาสระอาอ่านว่าอะไรลูก พอสำเภาสระอาอ่านว่าอะไรคะ พอ เก่งมากพออาพา นี่ถือมือนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถือมือนี้ นี่น้องในตัวอะไรคะ หอหีบสระอาอ่านว่า หออา เก่งมากหออาหาคนต่อไป อ่ะถือมือนี้ อ่านเองสิอ่านว่าอะไรคะ ฮอนกฮูกสระอาฮอ เก่งมากฮออาฮา นกไม้อันนี้ถือมือนี้ อันนี้อะไรคะได้